ใช้ชีวิตตามค่าแรงขั้นต่ำในไทยที่ออสจะรอดไหมเริ่ม
ก่อนออกจากบ้านน้ำฟรีนะคะ
ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นบัสนะคะถึงบัสแล้ว
บาทสิบ
เมื่อกี้คืออดใจไม่ได้นะคะ ซื้อมัทฉะไปเลยทุกคนสามารถไปดูรีวิวได้มัทฉะสตรอเบอรี่อันนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแล้วทำไมเราไม่กินน้ำเปล่า เราจะกินมัทฉะทำไม ว่าเราจะต้องกินมาม่า
คนว่ายังไง
เราก็กำลังจะไปที่บัสนะคะ นี้เราถึงกลางเมืองบริสเบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเย็นกันค่ะ เห็นเขาว่ามีร้านราเมงลับราคาดีเราจะไป อุ๊ย
เจ้าของร้าน
ราคาก็
กินได้แค่อาเกดาชิโก
ไหนบอกถูกไงราเมง ร้านเมื่อกี้แพงเกินไม่น่ากินชาเขียวไปเลยมาแล้วนะคะราเมงของเราสรุปก็ทำไม่สำเร็จทุกคนเพราะมัทฉะสี่ร้อยห้าสิบ มันไม่พอจริงๆแต่คิดว่าถ้าทำงานที่นี่เราก็ใช้ชีวิตตามปกติก็น่าจะมีเงินเก็บแรงขั้นต่ำที่เนี่ยก็คือชั่วโมงละประมาณ ห้าร้อย บาทเกิดเป็นค่าแรงขั้นต่ำของที่ไทยไทยยังไม่มีเงินเก็บเลยทุกคนเอาจริงๆเลยมาที่นี่ก็คือติดลบ
ประเทศไทยเราก็น่าจะทำให้เป็นอย่างนี้ได้ทำได้เราก็น่าจะทำได้คนไทยก็เก่ง
เอาเป็นว่า mission วันนี้คือ fail ตอนนี้ก็กำลังเดินไปขึ้น bus
ต่อด้วยการนั่งเฟอร์รี่กลับบ้าน
มีเราอยู่เมืองกับเฟอร์รี่สิบบาทนะคะของบริสเบน ใครได้มาบริสเบนนะคะต้องมาขึ้นเฟอร์รี่ให้ได้